ออกแล้วออกแล้วออกแล้วอ้าวโอ้โหตัวนี้หนักครับโอ้โห ใหญ่ โอ้โหมาอีกแล้วครับไซส์ใหญ่ๆนะครับโอ้โห สองตัวแล้วครับตัวใหญ่ๆอย่างนี้ครับ นี่นะครับมาอีกแล้วนะครับปลาทูครับโอ้โห นานๆจะเจอปลาทูสักที นี่นะครับปลาหมอโคทูนะครับ <laughs> สุดยอด สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม สาม ดี Fishing มากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาตกที่หมายเดิมนะครับ เป็นอ่างแถว วัดดอนคานะครับ อ่างเก็บน้ำย่อมๆนะครับ เป็นอ่างที่ยาวมากครับ แต่ไม่กว้างนะครับ มาทำคลิปไปแล้วสองครั้ง มาดูผลงานวันนี้ครับ วันนี้ไม่ได้ตกที่เดิมนะครับ ย้ายมาอีกที่หนึ่งครับ มาทางหัวอ่างนะครับ ประกอบเบ็ดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาชมผลงานครับว่าจะเป็นยังไง ครับวันนี้เราก็มากันบ่ายไปหน่อยนะครับ เพราะมันมีลมนะครับตั้งแต่เช้า รอลมเงียบก็ไม่เงียบครับก็เลยลองมาลุ้นดูครับไป ชมกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ไปทำเป็นขนมปังนะครับ เดี๋ยวชิมครับ ก็สวยไปเลยครับ อยู่ใช้สองหางนะครับ ได้สองหาง อ้าวสุดหายใหญ่แล้ว วัดไปก่อนนี่มาแล้วตะกรับตัวสวยครับมาแล้วครับนี่ปลาตัวแรก ตะกรับสายดีครับ สวยงามสุดยอด ดูกันครับว่าจะโดนตะกรับอีกหรือเปล่า ไป ปิวยังปั้นไม่เสร็จนะครับ อยู่ทำงานแล้ว ใส่จะต้องเล่นคันเดียวซะละมั้งปลากินไว นี่ต่อแล้ว ต่อแล้วต่อต่ออีกแล้วครับมาอีกแล้วครับตัวที่สองครับ ตามมาติดๆเลยครับ ท่าทางจะดีครับวันนี้โอ้ กลับล้วนๆ เดี๋ยวต่อเนื่องนะครับ กำลังเข้าครับ ไป อยู่ยังไม่ไปเลยครับ อยู่รอบไปหลายตัวแล้ว เอาอยู่ไปดูมั่ง ไป มาอีกแล้วครับ เริ่มมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้โหไม่โดนครับมาอีกแล้ว ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ไม่โดน มาอีกแล้วครับ อยู่ไวกว่าครับ นี่ครับสวยๆเลย กินขนมปังนะครับ อ่า มาอีกแล้วมา ก็ปลา ตอนกิ่ง มานิ่งเลยอย่างกับปลา โอ้ย ลอย รอดครับ เอ้าชิงอยู่ก็ลอย เอา โอ้ย สองคันไม่ได้เรื่องครับ เดี๋ยวต้องเก็บสปิวชิงอยู่ก่อน เก็บสปิวก่อนครับ ไม่ไหว กินเร็วครับ วัดไม่ทัน เอาชิงหลิวคันเดียวพอ
Okay.
ก็แรง ไม่ จมเป็นถอนจมเป็นต่อนี่ครับไซส์ดีครับวันนี้ วันนี้สวยครับ ยอดครับตัวนี้ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เล็กๆพอดีคำนะครับใหญ่ไปมันก็กินไม่เข้าครับ หลอกกินฟรีครับ ถ้าชิ้นพอดีคำจะได้ตัวครับ ลงเป็นกินลงเป็นกินเลยครับไม่ต้องรอนานครับ เหยื่อถึงพื้นเป็นกินเลย แสดงว่าฝูงรออยู่ข้างล่างแล้ว จัดว่าชุมนะครับอย่างนี้ ปิวต้องเก็บครับหรือคันเดียวไม่ทันครับ แหม ฮึบ โอ้โหหลุด แหมติดแล้วครับหลุด มาดีครับ แหม สายเดียวกันหมดเลยครับ ช่วงนี้ เหยื่อต้องเล็กจริงๆนะครับ ใหญ่ไม่เข้าปากมัน ไป วัดทีครับเลยต้องใช้ สามจุดหก พอครับ ลมแรงด้วยครับ ใช้สี่ห้าสู้ลมไม่ไหว ครับ ส่วน ศูนย์จุดห้า ขอเดียวมันช้าครับวัดปืดบ่อยอันนี้เปลี่ยนมาสองคอครับใช้ ศูนย์จุดสาม เลย ก็ปากมันเล็กนะครับเดี๋ยวลองมาลุ้นกันครับว่าจะได้ผลไหมไป ทุ่นนอนท่านี้ เอ้าปลามีด้วยโอ้โหตัวดีครับ เอาแล้วครับ ขอดีครับ โอ้ง่ายๆเลยครับตอนนี้ ศูนย์จุดสามนะครับ ลุ้นกันต่อ ทำไมทุ่นไม่ต่าง ตามกินก่อนครับ ทุ่นยังไม่ทัน ตั้งทำงานเลย ปลากินแล้ว แสดงว่าปลาเยอะมาก ลุ้นกันเลย โอ้ย ยังไงยังไงยังไง โดนครับโดน โอ้โหวิ่งครับวิ่ง ถึงพื้นเป็นกินถึงพื้นเป็นกินเลยครับ มาเรื่อยๆครับ มาอีกแล้ว สวัสดีครับ กินไม่ได้หยุดเลยครับ ตะกับล้วนๆ ตั้งทุ่นเป็นกินทุ่นตั้งเป็นกิน ถึงพื้นเป็นเอาครับ ไม่ต้องรอกันนานครับ อยู่ที่จังหวะวัดจะวัดได้หรือเปล่าครับนี่ จับจังหวะวัดให้ดีครับ ปลาเยอะ ก็ระแวงอยู่ นี่ก็ประมาณสามโมงเย็นแล้วนะครับ ลมก็ยังไม่ยอมหยุดเลย ปลาก็กินไม่หยุดเหมือนกันครับ ไปลุ้นกันต่อ มาลีมาดี จุดสามนี่เข้าปากทุกตัว ศูนย์จุดห้านี่วัดวืดบ่อยครับ พลังบวกครับ นี่ครับสองหางครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้โอ้โห ตัวนี้ใหญ่ที่สุดเท่าที่ตกมาครับวันนี้ สุดยอด หมุนติ้วเลยนี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่ที่สุด ในวันนี้นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตะกับไซส์สวยครับ
มันยอดมาก
มาแล้วสุดยอด ตัวใหญ่ๆเลย ตึงมืออีกแล้ว มาดีมาดี ยิ่งเย็นยิ่งมันครับสุดยอด ตั้งเป็นกินครับตั้งเป็นกิน โดนทุกเม็ดโดนทุกไม้ ครับไปลุ้นกันต่อเลยครับ ทุนตั้งเป็นกินทุนตั้งเป็นกินเลยครับช่วงเย็นๆบ่ายสามได้ครับตอนนี้ นี่ต้องจับทันเลยนะครับอย่าพลาด กระปิวต้องเก็บครับไม่ทันครับ ออกแล้วออกแล้วออกแล้วโอ้โหตัวนี้หนักครับโอ้โหใหญ่ โอ้โหมาอีกแล้วครับไซส์ใหญ่ๆนะครับโอ้โห สองตัวแล้วครับตัวใหญ่ๆอย่างนี้ครับ สุดยอด มีครับมีครับของใหญ่ สงสัยตัวเล็กจะหมดครับผมตกขึ้นมาหมด เริ่มโดนตัวใหญ่แล้ว โอ้โห เฮ้ยอ้าว หลุดมือลงน้ำไปเลย ต้องใช้ฝีมือหน่อย พุดกันหินไปแล้ว หลุดลงน้ำไปแล้วครับยังเอาขึ้นมาได้ครับ เห็นแล้วเหนื่อยเลยตัวนี้ ลุ้นกันต่อครับ ยิ่งเย็นยิ่งมัน มาอีกแล้วไซส์เล็กไซส์น้อยโดนหมด ใส่ทุ่นง่วงครับมาอีกแล้ว มาดีมาดีกินไปแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหมาแล้วครับ ปลาแปลกเลยครับวันนี้โอ้โหตะเพียนหางแดงเพิ่งจะมาครับ วันนี้ต้องการหางแดงนะครับแต่ไม่เจอครับเพิ่งจะเจอตัวแรก แต่กลับล้วนๆ ไอ้ที่ตั้งใจไว้ไม่ได้ครับ แต่กลับเนื้อดีครับทอดอร่อย แดดร่มลมตกแล้วครับช่วงนี้ ปลาก็กินเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ้าห่างตัวเราก็คงเลิกครับ อันนี้ยังกินดีอยู่ครับ ลุ้นต่อ ยังโอ้โห ยังไงกัน ทุนไม่อยากตั้งแล้วครับทุนขี้เกียจซะแล้ว อ๋อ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  นอนนอนก็กินครับทุน ขอต่ออีกทีนึง อีกทีนึงสิ ใส่จะหมดอ้าวมีปลาครับปะโถ ว่าทำไมทุ่นนอน ปลามันดึงขึ้นมานี่เอง เราก็โทษทุ่นมันไม่ยอมตั้ง นี่นะครับมาอีกแล้วนะครับปลาทูครับโอ้โห นานๆจะเจอปลาทูสักที นี่นะครับปลาหมอโคทูครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
<laughs> สุดยอด
มันยอดมาก
ไปเจอไหมหมอโคทูครับ สุดยอด แหมแย่งกันกินหรือไง โดนทั้งครู่ครับ ตัวดีเลือดด้วย จะเลิกอยู่แล้วมาคู่เลยเลิกไม่ได้ ครับหมายสุดท้ายต้องมีปลาครับอ้าวหลุดแล้ว มาแล้วครับปลาตัวสุดท้ายนี่โดนเต็มเต็ม อ้าวโดนแล้วครับนี่ครับปลาตัวสุดท้ายปิดทริปครับ ยอด ถึงไม่ใหญ่แต่ก็ได้ลุ้นนะครับ ครับผมวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับ ผมก็เก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับ เวลาประมาณ เกือบห้าโมงแล้วครับตอนนี้สี่โมงกว่าครับ ครับเดี๋ยวมาชมผลงานปลารวมของเราครับ วันนี้ว่าจะได้สักกี่ตัว ครับนี่ครับปลารวม นี่นะครับปลารวมของเราวันนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไม่น้อยครับนี่หมอโคนล้วนๆครับ
มันยอดมาก
มีปลาหางแดงอยู่สองตัวได้มั้งครับเนี่ยสามตัวครับ ต่อกันนั้นหมอโคครับ ปลาหมอตะกรับนะครับ ยอดครับไม่ใช่น้อยครับ ไปครับ ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่มาชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ครับ และผู้ชมใหม่ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม สาม ดี Fishing ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับลาไปก่อนครับ กับหมาย นี่นะครับอ่างดอนคานะครับ อ่างเก็บน้ำหน้าวัดดอนคาครับ ตกได้นะครับแต่ห้ามตะไคร่และ ห้ามแหนะครับ แล้วฝากด้วยนะครับเรื่องขยะครับเก็บกลับบ้านด้วยนะครับอย่าทิ้งไว้ครับ มันจะรกแล้วจะไม่ได้ตกกันต่อไปนะครับไปครับผมกลับบ้าน